พยายามกำหนดจิต เรากำหนด ให้เรารู้ ด้วยสติที่เป็นกำหนด สู่ภาวะที่เรากำลัง ระลึก รู้ทุกขณะ ว่าเรากำลังบริกรรมภาวนา เราภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งกายตรงๆพอประมาณ คือพอเราหลับตาพูดไหมสระยะเราเยอะ โดยเฉพาะนักบวช เพราะความบกพร่องเรามากมาย มันเลยไม่เหมือนญาติโยมเขา ก็เรียกว่าพอเป็นนักบวชเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นตัวคูณก็คูณได้ดีถ้าตัวลบตัวหารก็เยอะเหมือนกัน มันญาติโยมนี้ มันมีตัวทดน้อยกว่า เพราะนักบวชมีฐานวิถีที่ก็เรียกว่าต้องชัดเจนกว่า ในการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา พระเลยสังเกตว่าพระแม่ชีเราเนี่ยพอเริ่มนั่งสมาธิเห็นไหม สับประโหกไปหมด เป็นส่วนมาก 80% น่ะสับประโหกโยกย้ายอยู่แบบนี้ เหมือนญาติโยมเนี่ยนั่งตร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 งคนๆแต่พระแม่ชีเราเนี่ยตกเบ็ดกันเป็นเทือก เพราะเราเนี่ย เราอยู่ไม่ค่อยสำรวม เราเป็นนักปฏิบัตินักบวชโดยเฉพาะนักบวช ถ้าเราเพ้อเจ้อไหลคล้อยตามความนึกคิดต่างๆโดยไม่ครับการยับยั้งสติชั่งใจตัวเองที่เราคิดเราเผลออยู่บ่อยๆเป็นจุดติดลบ ในอกุศลจิตที่มันผุดโผล่ขณะที่เราขาดสติ เราก็สามารถที่ก่อกรรมได้ขึ้นแล้ว อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราช่วงที่เราไม่ได้จับสติ ไม่ได้รู้จักระมัดระวังอารมณ์ใช้จ่ายที่เปลืองไม่มัธยัสถ์ประหยัดอารมณ์บ้าง เราก็จะติดลบในวิถีของบารมีเนี่ยเยอะ บางทีเราทำนี่ทำนู่นทำนั่นมาเยอะแยะไปหมดในสถานบุญฐานบารมีกำลังของมัน แต่เราก็มาหลุดล่วงกับภาวะของอกุศลจิต ความ ใช้จ่ายเปลืองในลักษณะของปัจจัยสี่ เสนาสนะสถานที่เขา เหนี่ยวนำกันมาด้วยแรงศรัทธา เราไม่ได้ทำจิตส่งแบบนี้มันก็ภาวะของการตกหล่น อยู่ที่เรามันเยอะแยะ เห็นไหม ให้สังเกตเราเห็นไหมพอเรานั่งสมาธิปุ๊บทุกคนน่ะส่วนใหญ่นักบวช จะมีภาวะที่ขลุกขลัก พอเริ่มปฏิบัติก็ขลุกขลักทันที มันญาติโยมเห็นไหมขณะคุมความประพฤติยังไม่ได้เท่าไหร่เลยอาการ ดูโยมความประพฤติ ยังทรงภาวะตรงอยู่ได้บ้างทั้งที่ไม่ถนัดในการปฏิบัติเท่าไหร่ แต่เรานี่ทำมาตั้งกี่ปีกี่ปีกี่ปี ยังตกเบ็ดกันอยู่เยอะแยะเห็นไหม ถ้าถ่ายภาพไปดูนะ มันเป็นภาพที่ว่า ดูไม่ค่อยได้อะภาพไม่สวยอะ ดินฟ้าอากาศบันทึกเราเนี่ยนั่งตกเบ็ดกันอยู่เป็นแถบๆแทนที่ว่าพระแม่ชีจะนั่งตัวตรงอกผายไหล่ผึ่ง สง่างามด้วยกุศลอานิสงส์บุญบารมีที่สร้างสมกันมา บางคนก็ช้านานเหมือนกัน กลายเป็นดูไม่ค่อยลงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูไม่งามไงดูไม่สวย เพราะก่อนหน้าที่จะมานั่งอ่ะพระถามเลยว่า พระพูดอยู่บ่อยๆเลยว่าก่อนที่เราจะมาทำสมาธิในโรงธรรมเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาแล้วกี่อย่าง เราปล่อยอารมณ์เราปล่อยความคิดทั้งที่เราปิดวาจา แต่อารมณ์เราไม่ได้ปิดนี่ ถึงวาจาไม่หลุดอารมณ์เราก็หลุดอยู่บ่อย ความนึกคิด เขาเรียกมโนกรรมมันหลุดอยู่เรื่อยๆเลยเห็นไหม เราก็นั่งเสียแต้มเสียแต้มอยู่บุญทำมาเท่าไหร่ก็เสียแต้มลดแต้มอยู่เรื่อยๆ บารมีที่ทำได้ก็ตัดหางตัดลบอยู่เรื่อยๆวันแล้ววันเล่ากลายเป็นหาเช้ากินค่ำที่พระพูดบ่อยๆว่า นี่คือข้อเสีย ข้อเสียนักบวชเราก็คือชอบเพ้อเจ้อชอบหลุดโลกในบางโอกาสขาดสติเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่นี่คือพระจะพูดทำเป็นกลาง จะไม่เข้าข้างตรงไหน คือความเป็นใหญ่ในความนึกคิดที่เราติดตัวตนสำคัญตัวเองเสียมากมาย จนมองตัวเองไม่เห็น เนี่ยที่บอกว่า เราต้องทำตัวเหมือนกับยอดหญ้าบนภูเขาแต่ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ บนภูเขาที่ต้านลมไม่ไหวจงพังทลาย นั้นหญ้าอยู่บนภูเขา ถึงจะเป็นหญ้าเล็กแต่มันติดดินติดพื้น มันเรียบง่ายมันสมถะ มันอยู่ในภาวะของการ เขาเรียกว่า ระลึก ถึงพฤติกรรมตนเองเหมือนกับเรา มีความโสรจะ สงบเสงี่ยมเจียมตน เรามีความเจียมตนอยู่ระวังตนอยู่ตลอด เราไม่ประเภทคึกคะนองในความนึกคิด เราต้องมีสติกำหนด เวลาการที่ผ่านไปล่วงเลยเป็นประสบการณ์เหมือนครูที่สอนถูกผิดถูกผิดให้เราอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ระลึกว่าสิ่งที่เราทำนี่คืออะไร กำลังคิดนั่นคืออะไร จุดหมายปลายทางเริ่มต้นกับปลายทางนั่นคือยังไงเขาบอกว่าอยากรู้อดีตดูปัจจุบัน อยากรู้อนาคตก็ดูปัจจุบันที่ทำไป ว่าเราจะเป็นอนาคตเป็นยังไงให้ดูวันนี้ไว้ อนาคตเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น มันจะเป็นอะไรก็เป็นสิ่งที่คาดคะเนไม่ได้จินตนาการไม่ได้สำหรับจิตที่ยังไม่เป็นภาวะของการหยั่งรู้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำปัจจุบันให้ดี ปีหน้า เดือนหน้าวันข้างหน้ามันก็คือวันนี้ที่กำลังก้าวไปเรื่อยๆถ้าเรามีสติเรามีศรัทธาเรามีความตั้งมั่น อยู่ในธรรมของพุทธองค์เป็นใหญ่เรียกธรรมเป็นใหญ่ไม่ใช่เรากรรมเป็นใหญ่หรือความคิดเป็นใหญ่ เราต้องพยายาม ดูสังเกตอารมณ์ที่มันเคลื่อนไหวอะไรชวนคิดอะไรชวนพูดอะไรชวนทำ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ไม่เห็นนะเราจะคล้อยตามในลักษณะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ก็คือกามุนาวัตติโลโก สัตว์โลกเป็นไปด้วยตามกรรมคือไหลไปตามกรรมก็คือไหลตามสิ่งดลใจให้เราต้องพูดต้องคิดต้องทำอยู่บ่อยๆ โดยที่เราไม่เคยยับยั้งชั่งใจว่าเราจะคิดจะทำอะไรขึ้นมาบ้าง หรือบางทีเราขาดสติ หมักหนัก จนเราเห็นกงจักรเป็นดอกบัวก็ยังได้ เห็นผิดเป็นถูกก็ยังมีเห็นไหม เพราะขณะที่เราฟังธรรมเห็นไหม ธรรมเป็นกลางธรรมสอนให้เราขี้คลายปรับจิตแต่บางทีไหมอวิชชาในอกุศลจิตเราลึกๆอ่ะมันม่านมืดดำขึ้นมาเลย มันพยายามเบียดบังปัญญามองไม่เห็นในใจตัวเองที่ชัด เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามตั้งสติว่าอย่าเชื่อความคิดตัวเองอะไรที่ปรุงคิดปรุงคิดปรุงคิดเห็นไหม ก็มันเราเคยเห็นในเรื่องของ Little Buddha ไหมเรื่องของพุทธเจ้าที่เขายกรูปลักษณ์เป็นหนังภาพยนตร์ ที่พุทธเจ้านั่งบำเพ็ญใต้ต้นโพที่เขาสร้างเป็นภาพยนตร์หนังที่เราเคยผ่านตากันมาแล้ว ว่าตัวตนที่อยู่ละไม้คล้ายตัวเราอ่ะขึ้นมา ต่อล้อต่อเถียงจนในสุดท่านจะชี้ว่าเรารู้จัก ตัวเจ้าแล้วอะไรแบบนี้สิ่งนั้นก็ละลายลงไปจมลงไปในพื้นธรณีสลายพังทลายก็เหมือนกับการรู้จักอารมณ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นเราทุกคนอ่ะยังไม่เท่าทันอารมณ์ เราเลยเกิดกรรมกันบ่อยๆเห็นไหมเราไม่เท่าทันอารมณ์กรรมตัวเองบ่อยๆสัญญาเรานิสัยเราเห็นไหมเราเข้าวัดมาปฏิบัติเราเข้าวัดมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง มาดัดนิสัยเราไม่ใช่มาสร้างนิสัยเพิ่มนิสัยที่ผิดไปจากวิถีนักบวช เพราะฉะนั้นเราเข้ามาเพื่อดัดแปลงแก้ไขตัวเอง ไม่ใช่คล้อยตาม หรือไหลตาม ในวิถีของกรรมทั้งหลาย เราไม่ใช่คล้อยตามคนหมู่มากที่แบบว่าเขาเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าสังคมหมู่มากถ้าผิดพลาดไปจากความถูกต้องชอบธรรมในสัจธรรมหรือธรรมะ เราไม่เอาเกณฑ์นั้นมาเป็นกลางเป็นหลักเราต้องเอาธรรมะเป็นหลัก เราไม่ใช่เอาปริมาณผู้คนเป็นหลักถ้าบุคคลเหล่านั้นอยู่ในฝูงกา ที่ไม่ใช่หงส์ เราจะเอาเกณฑ์หลักของกามาเทียบเทียงหงส์ไม่ได้เพราะนั้นเอาหงส์ก็คือหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ความหมายของหงส์ในที่นี้ก็คือ จิตที่กำลังผุกโผล่ ประยุกต์เปลี่ยนวิถีตัวเอง ขึ้นยกระดับ เหมือนกับเราที่ใฝ่อยู่ในกุศลใฝ่ในธรรมแต่เราตั้งมั่นในสัจธรรมในคุณธรรมของคำสอนพุทธเจ้าเป็นหลัก เราต้องมั่นคงในธรรมของพุทธองค์เข้าไว้ ไม่ใช่เราคล้อยตามสิ่งต่างๆในหมู่มากถ้าผิดระบบมันก็ไม่ใช่ธรรมมันก็จะเป็นกรรมเห็นไหมว่า พระหนึ่งองค์ในร้อยพันองค์ ถ้าเข้าถึงธรรมก็ยอดเยี่ยมยิ่งกว่า พระที่รูปแบบสมมุติเป็นพันพันองค์ก็หาประโยชน์ไม่ คนคนเดียวพระหนึ่งรูปหนึ่งองค์ ที่สำเร็จหรือเข้าถึงวิถีจิตธรรมได้ ก็ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่พันแสนล้านรูป ที่ไม่รู้จักธรรมเลย พระพุทธองค์ท่านจะเน้นเรื่องคำว่าจิต และกระทำ ธรรมทำให้จิตเข้าถึง และก็จิตก็สามารถ สาธยายธรรม ยกวิถี หรือแยกแยะธรรมจำแนกให้จิตนานาทั้งหลายเกิดดวงประทีปปัญญา เพราะฉะนั้นเราปฏิบัติอยู่ที่เรานั่งสมาธิเนี่ย เราอย่าไปคิดว่าเป็นการกดดันบังคับหรือเคี่ยวเข็นอะไรเลย เราทำเช่นไรได้เช่นนั้นตายตัว เป็นหน้าที่ที่พระองค์ท่านสอนแล้วว่าศีลสมาธิปัญญาการภาวนาจิตเป็นวิสัยของนักบวช ทุกๆคนที่พึงกระทำหรือผู้ปฏิบัติทั้งหลายหรือชาวโลกทั้งหลายที่ใฝ่ที่จะอยากบรรเทาทุกข์หรือพ้นจากทุกข์กรรมทั้งหลาย ถ้าเราทุกคนไม่ใส่ใจในการกระทำตนเอง ให้เบาบางจากเวรกรรมหรือทุกข์ภัยทั้งหลายชีวิตเราก็จะตกระกำลำบากในเหวลึกมหามฤตยูนั้น เพราะฉะนั้นทะเลทุกข์ทั้งหลายที่ ร้อนแรงเหมือนไฟหลากหลายเผา เพลิงพังพินาศจือใจของคนเราที่ติดอยู่ในกองทุกข์ ล้นติดอยู่ลักษณะด้วยอารมณ์ทั้งหลายที่เราผูกขาดจนกลายเป็นเราต้องหลงอยู่ในความมืด เราต้องพยายามตั้งสติขึ้นใหม่นี่บอกว่า เราบำเพ็ญธรรมเพื่ออะไร เราบวชเพื่ออะไร จุดประสงค์ของการบวชพระเห็นไหมเรามีการบวชเข้าไปในโบสถ์ แม้แต่คำข่าวคำขานที่เราบวชกันในอุโบสถ เห็นไหม สัพพทุกขานิสารณนิพพานะสัจจิรนัตถายะเห็นไหม เราทำที่สุดแห่งทุกข์ ขณะที่เรากล่าวในโบสถ์ในพระอุโบสถ ในโบสถ์สมมุติ และก็ในการสวมใส่เครื่องแบบสมมุติในคำว่าพระสงฆ์ ตอนที่เราโกนหัวเป็นนาคเห็นไหมเข้าไปในโบสถ์ เรายังต้องกราบไหว้พ่อแม่ พอเราบวชเสร็จ ในโบสถ์เห็นไหมก็สวดยัดเรียบร้อย ชยันโต พอเราออกมาจากประตูโบสถ์ทุกๆคน ที่เป็น พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราต้องยกมือไหว้เราทั้งนั้น เราเป็นพระสมมุติขึ้นแล้ว แต่ไม่ใช่พระจริงๆเรายังเป็นพระยังไม่ได้เลยเพราะเรายังไม่มีปัญญายังไม่บริสุทธิ์ ยังไม่หมดกิเลส พระนี้คือผู้มีปัญญาผู้มีแสงสว่างผู้หมดกิเลสผู้เป็นความว่าง ผู้เป็นที่พึ่งแห่งสัตว์โลก ผู้เป็นที่ให้ แห่งปัญญาเพราะธรรมทานเป็นธรรมที่ยิ่งใหญ่ในทานที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดทั้งปวง เห็นไหม พอเราโกนหัวห่มจีวรเห็นไหมโกนหัวเพราะอะไรก็สอนให้เราปลงไง ปลงในความคิดโกนก็ไว้ โกนคิ้วโกนหนวดเห็นไหม ห่มผ้ากาสาวพัส ถือวิสัยศีลสมาธิปัญญา ที่จะทำจิตทำใจตนเองเพื่อ เผด็จการใจตัวเองลดละกิเลสนิสัยใจของตนเองเข้าถึงหลักธรรมคำสอนในอริยสัจสี่ ทำตัวเองให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ พระองค์ตั้งสอนเราแบบนี้ แล้วเราได้ทำข้อไหน หรือถือวิธีทำข้อไหนบ้างแล้วหรือยัง เรามีความศรัทธาในธรรมแค่ไหน เรายังคล้อยตามกรรมแค่ไหนอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นธรรมของพระองค์เป็นธรรมเป็นหลักการไงไม่เข้าข้างใครคือตรงกลางเลยเอาตรงกลางเลย ธรรมเป็นกลางในสัจจะของความจริง พูดจริงทำจริงเห็นไหมเขาเลยสอนตลอดว่านักบวชต้องเป็นคนที่มีคำสัตย์ ถึงจะเป็นวาจาสิทธิ์ ที่พูดจริงทำจริงสอนในสิ่งที่เป็นความจริง ไม่สอนคนให้งมงายหลงไหลเคลิบเคลิ้ม หรือเราไม่ประเภทที่ว่าติด ญาติโยมอะไรแบบนี้ ประจบญาติโยมก็ไม่ได้ นั่งเอาใจญาติโยม มันก็ไม่ใช่วิถีนักบวช เราต้องรู้จักประมาณตน เห็นไหมมีหิริโอตปากเกรงกลัวต่อบาป ในแม้แต่กายหรือความนึกคิดในการกระทำทั้งหลายทั้งลับหน้าต่อหน้าและลับหลัง เราต้องพยายามทำตนเองพึงระวัง ในการรักษาศีล ที่ไม่ให้บกพร่องหรือน้อยที่สุด ในการเตรียมตัวเข้าไปสู่ภาวะการจัดแจงวิถีตนเองเข้าระบบ ผู้มีวินัยธรรมหรือวินัยจิต เห็นไหม กระบวนการการทำสมาธิที่เราจะนั่งสมาธิแล้วสงบจิตได้อะ มันต้องแต่เราต้องเริ่มปัดกวาดรอบตัวเองเลยอะเราต้องเป็นคนที่สงบ ระวัดอารมณ์นั่งจับสติจับอารมณ์ให้รู้อยู่ตลอดเวลา แล้วเวลาเราทำจิตทำใจเวลาทำสมาธิภาวนา มันจะสงบได้เร็วกว่ากับการที่ปล่อยอารมณ์เลอะเทอะไปตั้งแต่เช้ายันค่ำพอมานั่งสมาธิ ทำยากเหลือเกิน มันลกลุงลังอะไรต่ออะไรมาสุมใส่สมอง สัญญาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรามีแต่เรื่องอะไรใจเราอยู่กับธรรมไหมอยู่กับพระไหมวันๆอยู่กับความว่างไหมพระคือความว่าง อยู่กับปัญญาความเห็นความเป็นผิดถูกชอบชั่วดีไหม ใจเราอยู่ในสติธรรมไหมอะไรแบบนี้ วันๆให้เราอยู่ด้วยสติธรรมไหมเรายังปล้ำแต่หลงไหลกับเรื่องของ สิงสาราสัตว์เรื่องโลภโกรธหลงชาวบ้านตัวตน เห็นไหม นั่นแหละที่เขาสอนให้เรารู้จักสันโดษเห็นไหมพระสงฆ์นักปฏิบัติธรรมต้องรู้จักสันโดษวิเวก ไม่แออัด คลุมเครืออยู่ใน มาตุคาม ชาวโลกต่างๆคืออยู่ด้วยความเป็นชาวโลกอยู่ด้วยสังคมโลกโลก อาศัยวิถีโลกโลกและมาประยุกต์ตัวเองเข้ามากมายสวมใส่จงปีอากัปกิริยาของความเป็นนักบวช หรือนักปฏิบัติจิตที่กำลังเข้าถึงวิถีคำว่าสร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดแก่กายแก่จิตตัวเอง